สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์ นานาสาระไอทีมีประโยชน์ ซ่อมคอมที่ไหนก็ซ่อมได้นะครับ ถ้าซ่อมแล้วไม่ตอบโจทย์ปรึกษาเราได้ คุณภาพประสบการณ์ และความชำนาญช่วยท่านได้ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปสาระ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คพัสดุพร้อมกันนะครับ โอ้โห โอ้โห นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ออกไปเลย โอ้โหข้างในครับจะมี rubber มาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไร อยู่ไหมเนาะ อยู่ไหมเนาะ แตกแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวจะลองซ่อมดูนะครับว่า ไหวไม่ไหวยังไง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซ่อมกันนะครับ ว่าเราจะซ่อมแล้วออกมาได้ประมาณไหนนะครับ อันนี้คือ อาจจะแตกเยอะนะครับ
ใช่
เสียหายเยอะ นะครับ ก็มีคนช่วยตรวจ QC นะครับ
มันต้องมีหลายๆอย่าง
ต้องมีหลายๆอย่างคนช่วยตรวจ QC ก็ช่วยซ่อม ได้ความไหมเนาะ กินกล้วยไป เจ้าลิงน้อย
ก็มีขับคิดดีๆ เพราะจะต้องขัดแบบด้วย
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราต้องเปิดเทสก่อนนะครับ ว่ามันจับตั้งได้ไหมนะครับเดี๋ยวเราเช็คกันว่าเปิดติดอยู่ไหมนะครับ มาดูกัน ยังเปิดติดอยู่นะคะ
หนูจะซ่อมกับคุณพ่อเหรอคะ
ยังเปิดติดอยู่นะคะ อันนี้เดี๋ยว QC กำลังตรวจเช็คสภาพนะคะ
จะพูดให้มันผิดอ่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมป้า
แกะออกมาแล้วก็ข้างในก็ มดกัดนะครับ มดกัดซิลิโคนค่อนข้างเยอะ ก็คงต้องมาทำความสะอาดข้างในนะครับ นอกจากจะต้องซ่อมขาพับแล้วเนี่ยนะครับ จุดที่ เป็นปัญหาก็คือในเรื่องของมดเข้ามากัดข้างใน
พอร์ตโฟลิโออยู่ไหนเนี่ย ก็ต้องมีไง เชื่อพ่อมาก
สวัสดีครับท่านผู้ชม อาการของโน้ตบุ๊กที่บอดี้แตกเนี่ยนะครับ ผมทำไปหลายคลิปแล้วนะครับ มันจะเป็นเรื่องราวแบบเหมือนกับซ้ำๆเดิมๆนะครับ แต่ว่า ความหมายของคำว่าซ้ำๆเดิมๆเนี่ย แต่ มันจะมี เรื่องราวใหม่ๆที่อยู่ในส่วนของ อาการแบบนั้นนะครับ อาการนั้นๆนะครับ อย่างกรณีเครื่องนี้นะครับที่ผมจะให้ดูเนี่ยนะครับ ก็คือว่า เขาแตก แยกชิ้นส่วนกันออกมาเป็นแบบ เป็นชิ้นๆเลยนะครับ ก็คือว่าระหว่างหน้าจอกับบอดี้ฝาครอบนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เขาเรียกว่าขาพับเนี่ยมันแยกชิ้นกันออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเลยก็เลยต้องเอามาทำเป็นคลิป ในกรณีแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าผม จะซ่อมอย่างเดียวนะ ผมจะขอให้คำแนะนำอย่างนี้นะครับ เวลาถ้าเรามีอาการแตกเริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับผมว่ารีบหาช่างดีกว่า เราพยายามอย่าปล่อยทิ้งไว้เป็นระยะเวลาแบบ คือเรียกว่าสาหัสอ่ะ มันแตกแบบลามไปทุกส่วนของ เนี่ย มันแตกแยกกันเลยอย่างเงี้ย มันไม่ดีครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราซ่อมยากมาก ซ่อมมาแล้วเนี่ยบางทีชิ้นส่วนมันหายไปเลยนะ มันก็เลยทำให้เราไม่เกิดความสมบูรณ์ได้ แต่กรณีเนี้ยผมจะซ่อมเพื่อที่จะให้เขายึดกับระหว่างหน้าจอกับบอดี้ส่วนตัวเครื่องเนี่ยให้มันพับปิดได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนบางอันเนี่ยหายไปหมดแล้วนะครับ เราจะมาทำคลิปนี้นะครับ เพื่อให้รู้ว่า อาการแต่ละอาการของการที่บอดี้แตกหักเนี่ยมันมีความยากง่ายแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับ บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเนื้อหาซ้ำแต่ว่า เรื่องราวมันอาจจะไม่ได้ซ้ำกันนะครับ เพราะอาการแต่ละเคสแต่ละอย่างมันแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับ ก็เอามาเป็น ส่วนที่ช่วยให้เราได้รู้ว่าถ้าใครมีเคสกรณีแบบนี้เราควรจะต้องทำยังไงและเป็นแก้ไขอะไรบ้างนะครับ ส่วนเครื่องนี้ที่อยู่ที่ผมแกะแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่า ภายในเนี่ยมันถูกมดนะครับไปกัด ผมก็งงเหมือนกันว่าเนี่ยคือเป็นเรื่องแปลกตรงที่ว่าทำไมมดชอบไปกัดไอตัวซิลิโคนที่เป็นแผ่นๆข้างใน ไอที่เป็นยางๆแผ่นๆนะ เรียกซิลิโคนเข้าใจง่ายๆเลยถ้าเรียกอย่างอื่นเดี๋ยวชาวบ้านเขาไม่เข้าใจหรอกครับแต่ว่าเราเรียกซิลิโคนนะกัน นะครับ ก็อาจจะต้องมาเปิดทำความสะอาดแล้วก็ใส่ซิลิโคนไปด้วยนะครับนะสำหรับ การใส่ซิลิโคนเนี่ย ถ้าซิลิโคนแห้งเราจะเช็ดออกให้หมดเลยแล้วก็ใส่ใหม่ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังมีความเป็น ยังไม่แห้งแต่ว่าเราเติมเข้าไปเนี่ยเราจะไม่เช็ดนะ เพราะอย่างกรณีเงี้ยก็ไม่ได้เจ้าของเครื่องเขาก็ไม่ได้ย้ำด้วยว่าจะนะอย่างน้อยเราก็ทำความสะอาดฝุ่นที่ตัวซิงค์ ระบายความร้อนแล้วกัน นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันแห้งมากเราก็ทำความสะอาดให้แล้วก็ดูแลตัวตุ้มมดตัวต่างๆที่มัน กัดนะครับแผ่นพวกนั้นออกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเข้าสู่ขั้นตอนในการซ่อมกันเลยนะครับพอซ่อมเสร็จแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนเดี๋ยวก็ไปตามดูกันนะครับ เอายังไม่จบนะครับ เมื่อกี้เราซ่อมขาพับไปแล้วนะครับ เท่าที่เห็นนะ เราซ่อมขาพับไปแล้วนะครับนี่คือขาพับเนี่ยได้หมดแล้ว คราวนี้เราต้องทำต่อเนื่องจากว่าภายในเนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามันโล่งอยู่นะครับ ตรงในส่วนของขาพับเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ว่ามันโล่งอยู่เนี่ยครับเราจะทำยังไงต่อนะครับ นะครับ ช่วงเนี้ยมันโล่งอยู่นะครับ นี่เห็นไหมมันโล่งอยู่นะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนพวกนี้มันแตกไปหมดแล้วนะครับ มันแยกชิ้นไปหมดแล้ว คราวนี้เราก็จะมาทำการ เขาเรียก DIY นะครับเขาเรียก DIY ตอนนี้ขาพับทุกอย่างเนี่ยแข็งแรงหมดแล้วนะครับ อันนี้เราก็เลยทำการเนี่ยครับ DIY ชิ้นส่วนนะครับ เห็นชิ้นส่วนพวกนี้คือชิ้นส่วนที่เรา ทำบล็อกขึ้นมาเพื่อที่จะปิดในช่องว่างที่มัน อาจจะเห็นพวกสายไฟอะไรเนี่ยมันน่าเกลียดนะครับ ก็ ทำบล็อกขึ้นมา อันนี้บล็อกผมนะ อันนี้บล็อก เราก็ทำบล็อกขึ้นมาแล้วก็นี่ครับตัดพลาสติก ชิ้นส่วนพลาสติกเคสเก่านี่แหละครับ เอามาทำ ไอ้พวก body เก่านะครับของเครื่องที่มันเสียไปแล้วนะครับ เอามาตัด ทำเป็น ชิ้นส่วนที่เราจะปิดช่องเนี่ยนะปิดช่องที่มันไอ้นี่ครับ เราก็ตัดให้มันพอดีนะปิดช่อง นี่ฮะก็ปิดช่องอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราจะใช้ อาจจะต้องใช้กาว เทปกาวสองหน้านะครับ ยึดด้านในนะครับ เพราะว่าเราคงไม่ยึดน็อตหรอก อย่างน้อยก็เปิดปิดได้นะครับ นี่ครับประมาณนี้ ทีแรกก็ว่าจะจบแล้วนะครับ แต่ว่าก็เนี่ยมันเห็นแล้วมันขัดลูกตานะครับความจริงแล้วเราก็สามารถที่จะ พลิกแพลงหรือ DIY ได้นะครับ อุปกรณ์พวกนี้เนี่ยก็ให้มันออกมาดีที่สุดแล้วกันนะครับ เพราะว่าทางเจ้าของเครื่องที่ส่งมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเอาแค่ว่ามันตั้งได้นะครับ จอเนี่ยมันไม่หลุดออกมาตั้งได้ ตอนนี้มันไม่หลุดแล้วครับ เพราะว่าเรายึดด้วยความข้างในแข็งแรงแล้วก็ทำขา พับใหม่นะครับทำน็อตทำอะไรใหม่นะ แล้วก็ นะครับ อาจจะเกินเป้าหมายหรือว่าเกินวัตถุประสงค์ของทางเจ้าของนะครับ เราก็ทำพิเศษให้นะครับ เพราะว่าเราไม่อยากเห็นมันโล่งๆ เผื่อจะใช้ต่อได้นานๆ ก็ทำให้ดีๆหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเนี่ยยังต้องตกแต่งขัดตกแต่ง โอเคนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่า เราอยากทำให้มันสวย <laughs> ไม่มีอะไรเลยอยากทำให้มันสวย มันดูดีอ่ะ ออกมาแล้วดูดีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว แปะให้เรียบร้อยจบขั้นตอนเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะครับ เราก็จะใช้ กาวสองหน้านะครับ เป็นตัว ยึดภายในนะครับ เพราะว่ามันไม่มีช้อยเลือกนะครับ เราจะอาดกาวก็เดี๋ยวมันจะเลอะไปมาก แต่ว่าเราจะนั่นกาวอีกทีหลังเพื่อให้มันถาวรก็อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค มันอาจจะดูแล้วใส่ยากหน่อยนะ แต่ว่าก็เพื่อความแน่นหนา ขอให้มันเป็นที่รองระหว่างจอแล้วกันนะครับ ไม่ให้มันทรุดลงมานะครับ โอเค ตรงนี้แหละนี่สำคัญ เราต้องทำยังไงกับตรงช่องกลางนี่แหละครับ โอเคครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ อันนี้นะครับ Lenovo Y5070 นะครับ ข้อพับแตกนะครับ จอเป็นทัชสกรีนนะครับ แยกชิ้นออกมาเลยนะครับ ระหว่างตัวจอแล้วก็ตัว ฝาด้านหลังนะครับหลุดออกจากกันมาเลย แล้วก็ข้อพับที่เห็นแต่คลิปแรกๆเลย แยกออกมาเป็นชิ้นเลยนะครับ นั่นคือสภาพที่มาแบบนั้นจริงๆนะครับ อันนี้คือ เราก็มาทำการ นะครับ DIY แล้วก็ Modify ใหม่นะครับ ทั้งหมดนะฮะพร้อมด้วย นะครับ ติดตั้งตัวโปรแกรมใหม่นะครับทำใหม่นะครับ เพื่อให้เขาได้มีชีวิตกลับมานะครับ นี่ก็คือนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าของเครื่องก็แค่บอกว่าขอให้มันตั้งได้แล้วก็พับอย่างเงี้ยได้ก็พอแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้สินะครับ มาถึงเราแล้วเราก็ต้องทำให้ดีแล้วก็ทำให้มากกว่านั้นนะครับ แล้วก็ทำให้มันออกมาแล้วดูดีอะครับ ไม่ต้องแบบว่านั่งแล้วมันรู้สึกว่ามันอะไรมันขัด นะครับ เราก็ต้องทำให้มัน ออกมาได้ดีที่สุดอะครับนั่นแหละฮะ โอเคนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้าที่อยู่ฝั่ง น่าจะเป็นผมไม่ได้จำชื่อที่อยู่ไม่ได้ต้องขออภัยนะแถวบางอะไรนะบางขุนเทียนนะครับแถวหนองแขมหรือบางขุนเทียนนี่แหละนะบางขุนเทียนนะฝั่งนู้นส่งมาแต่ผมยังไม่ได้ขอที่อยู่ในการส่งกลับเลยนะครับเพราะว่าพัสดุเนี่ยส่งมานะครับ ต้องขอบคุณลูกค้านะครับที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับที่แอดเข้ามาแล้วก็ติดต่อสอบถามนะครับส่ง โน้ตบุ๊ก Lenovo Y5070 ตัวนี้นะครับนะฮะที่เป็นจอ 17 นิ้วนะครับเอามาซ่อมนะฮะเพราะว่า ก็ค่อนข้างเก่าแต่ว่าเราพยายามจะบูรณะนะครับให้กลับมาใช้งานได้ดีที่สุดนะครับแต่ก็ถือว่าออกมาได้ ความพอใจนะครับประมาณ 99% เลยทีเดียวนะครับเพราะว่า เราสามารถที่จะไม่ต้องเก็บอะไรที่มันดูแล้วมันให้มันเรียบร้อยขึ้นนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครสงสัย ยังไงก็คอมเมนต์ได้หรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมสนใจว่ามันมีโน้ตบุ๊กรุ่นที่ว่าเรามีอาการเหมือนกันแตกหักเหมือนกันนะครับสนใจที่จะส่งมาซ่อมหรือจะ สอบถามในการซ่อมก็ได้นะครับสามารถที่คอมเมนต์ได้หรือจะแอดไปที่ นะครับเพจ LINE นะครับนะหรือ Facebook ส่วนตัวก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็จะทิ้งรายละเอียดไว้นะครับ ส่วน ผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับหลายๆคนบางทีเราทำคลิปเนี่ยเราอาจจะทำโดย เป้าหมายหนึ่งแต่ว่าเราคนอาจจะมองไปอีกแบบหนึ่งก็ต้องขออภัยนั้นคอมเมนต์ให้คำแนะนำได้นะครับไม่ได้มีปัญหานะครับเรายินดีรับฟังนะครับ ทุกๆปัญหานะครับ เพราะว่าการทำงานแบบนี้ไม่ได้มีอะไรที่ถูกและผิดเสมอไปนะครับโอเคนะครับทั้งหมดนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับเราก็จะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ